เห็ดของเราอวบๆแกงเห็ดของเรานี่แหละ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงหม้อเลย น้ำยะนาง เราจะใส่มะระหวานค่ะแกงเห็ดใส่มะระหวานนะจ๊ะ นี่ชะอม ผักชีเดี๋ยวไปเก็บผัก น้ำเดือดปรุงกันเลยค่ะ ซอสเห็ดผงเห็ดเกลือน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วขาวค่ะ ไปดวดปุดโปด เห็ดเรา นะเครื่อง ขาดไม่ได้ ปลาร้า พริกตาม ใส่เห็ดกันเลยค่ะ ตามด้วยมะระหวานจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าเจเลยจ้ะ ใส่พริกใส่ผัก เสร็จแล้วค่ะแกงเห็ดมะระหวาน สูตรนกกระจอกอินดี้ ตักใส่ถ้วยเล็กๆกินกันคนละถ้วยเลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า